สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube ทุกท่านนะครับ ผมสีชาแนลสายจกรายงานตัวครับ เดี๋ยวผมพามาดูภารกิจเก็บกู้รถ6ล้อขึ้นครับ เหตุเกิดจาก โอ้คันส่งหลุดพี่น้องเอ้ย อันตรายนะครับ นี่ครับป่ามืดมาจัดเองวันนี้ โอ้ล้อหน้านี่ น่าจะแฉลกขาดครับผมว่า นี่ครับดวงไฟยังอยู่นี่เลย นี่ครับมานี่ลงเลยครับซ้ายมาตลอดบาแก้วเลสซิ่งตามหลังมาบอกรถทำไมซ้ายซ้ายซ้ายอยู่เรื่อยครับ พอจะแตะเบรกล้อหน้าพับลงเลยครับ ดีคนขับคาดเบลครับ นี่ครับมันมาคาตอหม้อก่อนครับท่านผู้ชมนี่ ตอหม้อนี่ถอนขึ้นมาเลยครับ ดีที่มัน ผมมาถ้าขาดตอหม้อไม่รู้จะไปถึงไหนครับ น่าจะเป็นงานเข้าหนักๆเลยดีที่มันมาค้ำตอหม้อเสาไฟก่อนครับนี่ ครับมันถอนจากตรงนี้ครับ แล้วถลายไปเลย คันหน้านี้ผมว่า น่าจะแบะครับ นี่ครับ ป่ามืดจัดเองวันนี้ โคลงแล้ว น่าจะตักลูกลังออกก่อนครับท่านผู้ชมผมว่านะ ลูกลังเหลืออยู่บนรถ เป็นงานวิ่งลูกลังครับวันนี้ จาก อำเภอจตุรัสพิมาน น่าจะเข้าชานเมืองร้อยเอ็ดครับแถวชานเมืองครับ ลายเด้อพี่น้องเศร้าหกล้อเฮา สิเขียกเบิงเบิงน้ำแน่ก็ดีครับผม ตักลูกลังออกแล้วครับโอ้ภาพสั่นหน่อยเด้อท่านผู้ชมวันนี้ นี่ครับท่านผู้ชม <coughs> ดูภาพอีกทีครับ มันไม่ชน มันไม่ชนตอหม้อครับ ตอหม้อมันชนเสาไฟปุ๊บตอหม้อมันถอนขึ้นมากับเสาไฟเลยครับ ดีครับที่มันค้ำ ไม่งั้นนี่ ผมว่างานงอกไป เยอะๆกว่านี้เลย มาชมฝั่งข้างบนกันบ้างครับ ลูกลังน่าจะหมดแล้วท่านผู้ชม นี่ครับ น่าจะหมดรถแล้วครับ โอ้เหลือแค่นี้โอเคครับ ดึงได้ แต่งทางขึ้นก่อนครับ ตามมืดเลย
โอ้มันขันมันออกไปสั่นเนาะ โอ้ยหนูมันก็มาไทยเอากู
นี่ครับอุบัติเหตุ ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นหรอกครับ
เอา รถผู้ใดไม่สไลด์อยู่หั่น เดี๋ยวจะเบิ่งกันนะ ท่านมือหันบ่
มันก็เป็นอุบัติเหตุนะครับ
เป็นเรื่องผมเลยว่า นี่เรารถบักจักนี่รู้
ร้อยทั้งร้อยคนทุกคนไม่อยากให้เกิดขึ้นกับรถตัวเองครับ ต้องตรวจเช็คให้ดีก่อนครับ ก่อนออกทุกเช้านี่ ผมว่านี่ ควรเช็คทุกอย่างครับ โอ้ล้อหน้าขาหน้าน่าจะแบะจริงๆครับท่านผู้ชม ล้อหน้าแบะขนาดนี้นี่ผมว่า สลงสแลก น่าจะไม่อยู่แล้วครับ ชมต่อครับการดึงขึ้นเลย ภารกิจนี้จะเป็นยังไงชมกันเลยครับ สแลกขาดจริงท่านผู้ชม เอาต่อมือจัดเองครับวันนี้ จานใหญ่ ดึงฟ้าดึง โซ่ดึงนี้ก็สั้นไปนิดนึงครับผมว่า นี่ครับล้อหน้ามาอยู่ตำแหน่ง ของล้อ12ล้อครับ แหลกขาดโอ้แหนบกระจุยกระจายเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ผมว่านี่ ลายเด้อท่านผู้ชมเลย ขับรถขับราระวังกันด้วยครับ มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับฝาใหญ่อบต.มืดจัดเอง โอ้แหนบนี่ น่าจะออก ทั้งยวงเลย นี่ครับ ป๋าเกียงเก็บแหนบแล้วท่านผู้ชมเลย กระปืองงครับ แหนบเยอะครับแหนบเยอะ แหนบหลุดไปเลย ใบเกียงนี่แผนกเก็บแหนบครับ ยืนมองเลยครับ พาชมอีกทางครับ ถ้าแสลกฝั่งนี้ขาดด้วยนี่คานหน้า น่าจะหลุดออกไปเลยครับผมว่าเนี่ย หมุนขึ้นมาให้สูงครับ ยังถอยหลังลงไปอีกท่านผู้ชม ยังงามไส้อีกอุบัติเหตุซ้ำซ้อน <coughs> โอเคครับ เป็นว่าเสร็จสิ้นภารกิจเรียบร้อยครับ ตอนจะเอาไปอู่จะเอาไปยังไงเนี่ยครับท่านผู้ชม ผมว่า ใช้รถสไลด์หรือเปล่าครับ
แกะเนี่ย
พาชม ไปดูครับ
เอา ไอ้คนของกูเนี่ย
นี่ปลายแก้ว ขาสั่นยังไม่หายเลยครับปลายแก้ว
20
ตามหลังมาติดๆ
มักสี
20ได้20ได้
คนร้ายห่าง
นี่ครับคนขับประจำ
ใจกันวะ
ของป๋าทร คนขับแมคโครครับ <laughs>
ยัง ไม่ได้ท้ายหามเบาเดี๋ยวบอกว่าได้เขาอย่าบ่ใจ
ป๋าเกียงสำรวจความเสียหายแล้วครับ
ญาติ เยียสามขวด
ตีนผีประจำทีมงานครับป๋าเกียง
หันใจอยู่หันใจอยู่มาท่านมาพักกันโกมออกมานี่ เบิ่งสภาพรถโลกแล้วแม่ในนอกภาพลงได้นอก ใจนี่ละไฟมาหัน
นี่ครับขับรถขับลาระวังกันด้วยตรวจเช็คให้ดีครับพี่น้องครับ ผมว่าอันตรายอยู่ครับชาวหกล้อเรา ถ้ายิ่งเป็นตอนรถหนักนี่ โอ้ยิ่งน่ากลัวนะครับท่านผู้ชม
แขนมันกับบาดที่รถ กระจก ขามันกับ กระจกแตกวันนี่
เช็คดูด้วยครับ ครับผม คลิปนี้ผมขอปิดคลิป ไปเพียงเท่านี้ครับ คลิปหน้าเจอกันกับผมได้ใหม่ครับ อย่าลืม กดแชร์กดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ
มันเจ็บเข้าหรอกมันบ่ได้หาปีที่แรกก็ย่างเองย่างไม่ได้